สี่ยงโชคเพลงนั้นต่อไปนี้ฮะนักสู้มสามพอมสี่เลิกสู้
อ่า
บักฮูขี่
<chuckles>
บักขี่ไฮ
เออ
เออเมื่อกี้ขี้ไฮ
แล้วก็บักคนที่รอคอยบักเปลวไฟที่ป้ายเทียน
อ่า
เธอคือดวงใจ คนถือแย่งหลัก
เฮ้ยเก่ง
อีกฝั่งหนึ่งขอเป็นภาคใต้
เฮ้ยถึกอะ
อะไรนะ
อีกฝั่งหนึ่งขอเป็นภาคใต้
ของโง่อีกสักครั้ง
<laughs> ลิ้น
แทนความคิดถึง
ลิ้นเป็นไร
คิดถึงจังเลยนกยู
น้องจู
จดหมายพ่ายรักแล้วก็เช็คอินที่ดินแดงแล้วสุดท้ายถนนคนฝันครับ
ทำได้หมดอะ
เออ
ทำได้หมดอะ
เป็นคนหลายเสียง
เจอาร์ ฮือจะต้องเสี่ยงโชคตรงนี้กะ
ไปเหนือแล้ว
เหนือเหนือไปเหนือ
เหนือมาอีกเป็นไง
เออ
นี่สุดยอด
รักที่สุด
พร้อมกะ
พร้อมครับ
ถ้า
หยุดครับ
หยุดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักสู้มสาม เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลย
นักสู้
เฮ้ยเออ
เฮ้ยแสดงว่าโอ
มสาม
แต่เขาต้องชอบเข้า
เค
โอ
ทางอะไรเงี้ยเนาะ
้
เงี้ย
นักสู้มสามเชิญครับ
ความสามัญชนความทนไม่มีจำกัด จะลุยด้วยใจยืนหยัดแม้ยังอยู่ข้างถนน ไอ้หนุ่มมสามจะไม่ทำให้น้องอายคนสาวรามอย่าได้กังวลพี่จะสร้างตน ให้น้อง ภูมิใจ
โอ้เห็นนั่งแบบฮูว้าวู
โอ้โห กระแทกทุกคำที่เขาแบบที่เขาเปล่งเสียงออกมา เจ อาร์ โอ้โหสุดยอดเลยเต็มอิ่มมากเลยค่ะคุณไม่ต้องกินข้าวแล้วอ่ะ
โอ้ยเต็มอิ่มไม่ต้องกินข้าว
อืมเต็มอิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวแล้ว
อย่าเห็นหน้าตอนพัก
<laughs> ไม่คือมันอิ่มอกอิ่มใจค่ะฟังแล้วเต็มอิ่มมาก
ขอบคุณครับ
เชิญพี่ตั๊กครับ
ก็คงจะต้อง แน่จริงอะมาถึงยี่สิบแปดสมัยแล้วก็ต้องมีความเก่งในตัวพอสมควรทีเดียวอะไรเงี้ยเวลาตอนที่ เจ อาร์ ร้องเพลงอะพี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าเหมือนมีนักร้องสามคนอยู่ในตัวเขาว่าจะเป็นยิ่งยงมนต์สิทธิ์หรือว่าไหมไทยรวมอยู่ในตัวเขาเลยอะไรเงี้ยขออนุญาตนะต้นข้าวลูกจ๋าอันเนี้ยแม่อยากให้ต้นข้าวดู
เออ
เจ อาร์ เป็นเป็นตัวอย่างตรงที่ว่าเวลาเราร้องเพลงมันต้องร้องให้สุดคำลำให้สุดแขน เจ อาร์ เนี่ยเขาร้องแล้วมันสุดมันสุดรวมถึงความรู้สึกด้วยนะอารมณ์เพลงเขาด้วยนะมันสุดจริงๆและการร้องก็สุดจริงๆเก่งมากครับ
ครับ
การร้องไม่รู้จะไปติอะไรนะครับ ถือว่าร้องได้ดีมากๆเลย แต่ <laughs> มีมันยังมีเรื่องทุกครั้งที่ เจ อาร์ หยิบเพลงของไหมไทย หรือเพลงของพี่ไม้มาร้อง
ครับ
มันเหมือนแกะเขาไม่ไม่หมด หมายถึงหนีจากเขาไม่พ้นอ่ะ มันมีความพยายามอยู่ แต่มันไม่ได้เยอะหรอกนะลูก แต่มันเห็น เพราะฉะนั้นอยากให้หนูอ่ะร้องเพลงใครก็เป็นเสียงหนู ลองดูนะ <laughs> ตอนนี้มันยังมีอาการแบบว่า
ครับผม ครับ
ถูกกินอยู่ตลอด ถูกกินอยู่ตลอด เป็นระยะระยะแค่นั้นเองลูก
ครับผม
แต่เรื่องเก่งนะมันเก่งสุดอยู่แล้วล่ะ เรื่องการร้องยอมจริงๆนะคะ ค่อยๆปรับไปลูกเดี๋ยวก็ดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
เชิญพี่เอครับ
แต่น้ำเสียงของ เจ อาร์ ลูกอย่างเพลงนี้ที่มันมีการกระแทกเสียง
ครับ
เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องเสียงอยู่อย่างนึงก็คือเวลาที่กระแทกมาคือมันไม่ได้ดังจนบาดแก้วหูเรา อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นพรสวรรค์ของเสียงเขาจริงๆในวันนี้นะครับ เจ อาร์ เป็นมีพรสวรรค์อีกอย่างก็คือตีบทแตก คือเล่าเรื่องแล้วสามารถทำให้เราเชื่อได้ว่าเขาคือผู้ชายคนที่อยู่ในเพลง อันนี้ก็คือข้อดีลูกแต่ก็อย่าลืมนะที่แม่สุจะพูดอยู่เสมอลูกอย่าลืมอย่าเผลอต้องมีสติต้องกลับมาเป็นตัวเราให้ได้ นอกนั้นไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ เจ อาร์ เลยลูกโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ไรอันให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
ครับโอ้ก็สุดยอดเลยครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้พี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม